หวีแปรงขนสัตว์เลี้ยงไฟฟ้าที่มาพร้อมออปชั่นเจ๋งๆเขาสามารถพ่นอโรมาแบบนี้ได้จ้า ใส่น้ำหอมใส่น้ำยาบำรุงผิวใส่ได้หมดเลยจ้าอาจจะขอลองหวีหน่อย เป็นไง ฟินไหม <laughs> เจ๋งๆ แบบนี้ในงบเริ่มต้นไม่ถึง100 บาทปะด้วยเป็นหวีแปรงขนสัตว์เลี้ยงที่มาพร้อมออปชั่นแบบ3 in 1นะจ๊ะ อย่างแรกเขาจะพ่นไอน้ำเป็นอโรมาแบบนี้นะจ๊ะ อย่างที่ 2 ซี่หวีตรงนี้นะจ๊ะ จะออกแบบมาเพื่อนวดนะจ๊ะ ส่วนอย่างที่ 3 ถ้าหวีไปเรื่อยๆเขาจะเก็บขนที่กำลังร่วงจ้าอ่ะลองหวีหน่อย เป็นไง ฟินไหม <laughs> ดูสิ อย่างเจ๋งอะใช้งานก็ง่ายง่ายนะจ๊ะ เปิดจุกตรงนี้เพื่อเติมน้ำหอมหรือน้ำยาบำรุงผิวนะจ๊ะ ส่วนสวิตช์ตรงนี้เอาไว้คุมอโรมาจ้า และซึ่งเวลาใช้เสร็จนะจ๊ะ บิดตรงนี้ขึ้นมา ดูสิ เก็บแล้วเหลืออันแค่นี้สะดวกมากจ้า เหมาะมากสำหรับสัตว์เลี้ยงทุกประเภทจ้า ส่วนบ้านพี่เลี้ยงหมา 2 ตัวนะจ๊ะ อันนี้ชื่อเป๋าจากขอหวีหน่อยเป็นไงชอบไหม และซึ่งหวีเสร็จสังเกตตรงนี้ขนที่กำลังร่วงเขาจะติดขึ้นมาด้วยจ้า มาพร้อมกับฟันหวีแบบซิลิโคนนิ่มไม่ทำลายผิวหนัง และถ้าแบตหมดชาร์จตรงนี้นะจ๊ะ สายชาร์จเขามีมาให้ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มเรียบร้อยแล้วจ้าหวีแปรงขนสัตว์เลี้ยงที่มาพร้อมออปชั่นแบบ3 in 1นะจ๊ะ อย่างแรกพ่นอโรมาจ้า อย่างที่ 2 เป็นหวีนวดนะจ๊ะ ส่วนอย่างที่ 3 เป็นหวีเก็บขนจ้าลองหวีนะเป็นไงฟินไหม <laughs> อย่างชอบอะออปชั่นเจ๋งๆในงบเริ่มต้นไม่ถึง100 บาทใครอยากได้จ้ากดตะกร้าเลย